แจมถามวันนี้ค่ะกับงาน BigCSuperGirl
เอาเลยใช่ไหมพี่
เอาเลยเอาเลย
โอเค
กับงาน BigCSuperGirl
โอเคมา ครับ
ไงบ้างคะเราอยู่ตั้งแต่ day one เอาจนถึงวันนี้
ก็อยู่ตั้งแต่รอบออดิชั่นนะครับตั้งแต่เข้าประกวดมารอบแรกที่เราคัดเลือกกันจาก50คน ก็ผมก็ตื่นเต้นทุกๆรอบนะก็รู้สึกว่าน้องเขาก็พัฒนาขึ้นพอมาถึงรอบนี้แล้วครับ เราเห็นว่า ทำไมผมเป็นกรรมการแล้วต้องดูจริงจังวะ <laughs> แฟนคลับก็แซวอยู่แต่ว่า ผมว่าน้องเขาพัฒนาขึ้นนะแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่วันแรกแหละวันแรกเข้ามาก็เก่งๆกันอยู่ยังไม่กล้าแบบแสดงความเป็นตัวเองออกมาแต่ณวันนี้ผมว่าทุกคนก็คงเต็มที่แล้วแหละแล้วก็คงได้ประสบการณ์อะไรกลับไปเยอะๆเยอะๆเหมือนกันครับ
ยากไหมว่าเป็นใน part ของกรรมการเอง
น้ำหกน้ำหกน้ำหก
ยากไหมในการเป็นกรรมการ
ไม่ยากพี่ผมมาเคยประกวดมาก่อนผมก็เลยรู้ว่าโอเคเรา คืออย่างตอบคำถามอ่ะ ก็แค่ตอบให้มันตรงประเด็นแค่นั้นเอง ตอบเขาถามอะไรก็ตอบแบบนั้นน่ะถ้าเกิดตอบฉีกไปข้างนอกก็คะแนนตรงนั้นมันก็หายไปแล้วแค่นั้นเองครับ การประกวดแล้วก็ บางคนอาจจะประหม่าเกินไปบนเวทีอย่างเงี้ย
แน่นอน
อาจจะตื่นเต้นอย่างเงี้ยแต่ว่า แนะนำก็คือตั้งสติดีๆแล้วกันเดินออกมาแล้วจะเจออะไรอย่างเงี้ยให้คิดไว้ก่อนเลยเวลามันเกิดอะไรขึ้นมามันจะได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เงี้ยซึ่งกรรมการน่าจะชอบนะเท่าที่เคยประกวดมานะครับ
เป็นยังไงกับน้องๆสี่คน มีเก่งเต็งโซเต็งที่เราแบบมองไว้นะคะในสี่คนนี้
จริงๆอ่ะผมไม่ได้ลำเอียงไปทางใครนะเอาจริงๆผมก็เชียร์ทุกๆคนเท่ากันเพราะเราเจอน้องเข้ามาตั้งแต่วันที่คัดเลือกเข้ามา จริงๆไม่ได้เล็งใครเป็นพิเศษครับก็มาดูหน้างานเลยว่าน้องคนไหนเขาเหมาะสมแต่ผมน้องชื่ออะไรนะคนที่ได้
น้อง แพนเค้ก
น้องแพนเค้กน้องแพนเค้ก ไม่มีแพนเค้กกับเค้กไง
มันมีแพนเค้ก
น้องแพนเค้กก็ผมว่าเขาเหมาะสมที่จะได้เลยครับเพราะว่าเขาก็ตอบคำถามเนี่ยก็ตอบดีนะ
งานหลากหลายนะ
กรรมการก็ชอบกันเลยแล้วน้องเขาก็สดใสด้วยผมว่าโอเคแล้วแหละให้น้องเขาได้
เผื่อมีโอกาสเราได้ร่วมงานกัน
ครับผมว่าน่าจะมีโอกาสแหละเพราะว่ามาอยู่ช่องเรายังไงก็เจอกันอยู่แล้ว ครับ
นี้หลัง อัปเดตบ้างแต่ตอนนี้
ครับพี่
ละครหลายๆคนบอกมีปล่อย
อ๋อที่เขาบอกว่าผมตัดผมมันทรงสืบทรงสืบใช่ไหมพูดได้แล้วพูดได้แล้ว
อัปเดตยังไงบ้าง
พูดได้แล้ว <laughs> อึดอัดมากอ่ะ พูดไม่ได้พูดไม่ได้ช่วงแรกๆครับก็ฆาตกรรมจำไม่ได้นะครับซีรีส์ของทางวันดีนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ก็เห็นภาพ โปรโมทไปคร่าวๆแล้วแหละใน teaser ในงานกาล่ามั้งน่าจะวันนั้นที่เขาปล่อยกันก็มีตีมีพี่เหน่งมีพี่พลอย อิงฟ้า ใช่ครับก็เล่นด้วยกันสนุกสนานมาก
เป็นแฟนรอลุ้นกันสุดๆเลย ลุ้นว่าเห็นเป็น ใจ
อ๋อเหรอเนี่ยผมก็ดีใจเหมือนกันที่ได้ร่วมงานกับทางเพื่อนๆนะครับแล้วก็โปรเจกต์วันดีทุกคนนักแสดงทุกคนในช่องเขาก็อยากเล่นกันเพราะว่าเป็นโปรเจกต์แบบใหญ่ๆกันหมดเลยเนาะแล้วก็ production อะไรก็ใหญ่กันหมดเลยอันนี้ก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีๆแหละพี่ที่ผมได้มาเล่นเรื่องนี้
เคยได้เจอกับครับ
ไม่เคยเลยครับน่าจะเคยเจอกันในงานประกาศรางวัลแต่ว่าเราเจอกันห่างๆอะไม่ได้แบบคุยอะไรกันอันนี้เป็นงานแรกเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกัน
ใช่ไหม
ตื่นเต้นดิโอ้โหเขาดังพี่
เออ
อิงฟ้าวราหะ
เออ
เราได้เล่นกับเขาก็ดีใจแหละเขาเป็นเหมือนซุปเปอร์สตาร์คนหนึ่งเนาะ เออเราก็แต่ว่าผ่านเวทีการประกวดมาก็มิสเตอร์ผมก็มิสเตอร์แกนเขาก็มิสแกน
อ่าเวเดียวกัน
แต่ แต่เขาดังกว่า
ไม่ใช่ดังคนละเวดังคนละเว
<laughs> ครับ ดังคนละ way คนละ way นั่นแหละครับอันนี้ก็ดีใจแหละได้ทำงานกับเพื่อนแล้วเพิ่งรู้ว่าอายุเท่ากันด้วย ห่างกันแค่วันหนึ่งพี่
เกิดใกล้กัน
ผมเกิด8 กุมภาอิงฟ้าเกิด15หรือเปล่า15 กุมภา
แต่ก็มีอ่านมีเข้าไปแบบมีกันเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ย
คุยครับคุยกันตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเอ๊ะแบบ ตัวละครอะไรของเราความสัมพันธ์มันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำการบ้านไปแล้วก็ แต่ว่าอิงฟ้าเขาเป็นคนแบบลุยๆอ่ะ แมนๆอ่ะก็เลยเวลาเล่นด้วยก็คือก็ใส่เต็มที่เลย อืม
งานนะตอนนี้ผ่านไป
80%แล้วครับ 80%แล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้วตอนนี้ติดแค่ปัญหาอย่างเดียวคือเราออกกองแล้วฝนตก แค่นั้นเลยครับ
จริงๆจะเสร็จนานแล้วแต่ว่าเป็นคนฟ้าโบ
ใช่อันนี้แบบสงสารทีมงานมากคือออกกองทีฝนตกต้องจุดธูปกันไหว้แล้วไหว้อีกล่าสุดก็น้ำเกือบท่วม อืม
นี่แหละกันซีรีส์เรื่องนี้ดังแน่นอนเพราะว่ามันงานก็จัดเยอะ
สาธุ สาธุ ขอเถอะ
ดีมาก
ครับเหมันตะวันรอนนะครับก็ผมก็พูดคำเดิมมาปีหนึ่งแล้วนะบอกว่าเร็วๆนี้
แล้วตอนนี้เราก็จะพูดว่า
<laughs> ก็เร็วๆนี้ครับผมไว้ติดตามกันเดี๋ยวทางช่องน่าจะประกาศเป็นทางการว่าเราจะ on air กันตอนไหนครับ อืม
ล่าสุดไปดูละครเวที
ใช่ครับผม2499อันธพาล คลองเมือง
เอ้ยอันดับพัน The Musical
โอ้ อันธพาลซอฟฟี่โอ้อะไรวะ อันธพาล
2499 The Musical
อันธพาล2499 The Musical เออโอ้
เป็นไงบ้างพอไปดูแล้วมันอรรถรสยังไงบ้าง
เท่นะ ผมเท่ผมว่ามันเท่มากเลยมันเป็นแบบคือเราเคยดูแค่ในภาพยนตร์ ก็ไม่ ได้คือตอนแรกที่ไปคือไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเพราะว่าเราดูภาพยนตร์มาแล้วแต่รู้แหละว่ารัชดาลัยอ่ะพี่บอยก็จัดเต็มอยู่แล้ว ตั้งแต่ซีนแรกเลยมีรถขับออกมาไงพี่จะรถไปไว้บนเวทีรัชดาลัยได้ไง แล้วเป็นซีนที่ทางทีมงานเขาบอกว่าทำยากมากด้วยในซีนนี้ส่วน part การแสดงของทั้ง5คนเขาก็สุดๆกันอยู่แล้วนะครับออลลี่ดีมาก
หลายๆคนไม่คิดว่าแบบหมอนี่จะใจทำได้
ไม่เคยเห็นในมุมนั้นของเพื่อน ใช่ครับ
ว้าว
เออว้าวมากว้าวมากพี่ฟิล์มนั่งอยู่ไอเจ้าตี เจ้าตีแล้วก็แบบก็มีใครอ่ะทอยอย่างเงี้ยนั่งอยู่ข้างๆก็แบบโห โหดว่ะโหดว่ะน่าดูมากครับ
ถ้าให้เลือกบทหนึ่งอยากเป็นตัวละครตัวไหน
อยากเป็นดัมเมโซ
นี่
อยากเป็นดัมเมโซแล้วจะปูเลยอย่างเงี้ยแล้วจะปูเลย
ทำไม อยากพูดประโยคนี้
พูดประโยคนั้นเท่ดี เขาเรียกว่ามันเป็นอะไรมันเป็นเหมือนแบบ คือเราดูละครแต่ก่อนก็แบบอะไรนะเป็นเมียแดงต้องอดทน
ต้องอดทน
เป็นดัมเมโซก็ต้องแบบเออแล้วจะปูเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยอยากลองมีโอกาส
อยากลองดูใช่ครับ
สุดท้ายฝากผลงาน
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับละครเหมันตะวันรอน
อย่าลืม
เร็วๆนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เร็วๆนี้อีกจริงๆก็คือซีรีส์เรื่องฆาตกรรมจำไม่ได้นะครับกำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ใกล้ปิดกล้องแล้วแหละใกล้ได้ดูกันแล้วนะครับผมทางวันดีนะครับแล้วก็ทางช่องวัน31ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ อะไรวะ2499อันดับ ไม่ใช่
จริงๆแต่มีชั่วโมงเป็น24 9มีชั่วโมงแต่ว่ามันผิดแล้วรู้สึกว่า
เออเพราะเมื่อวานวันนั้นก็อ่านชื่อก็เหมือนกันก็แบบเอ๊ะ
ได้
แปลกๆครับ ล้วงกระเป๋าไม่ได้เลย ครับ ต้องตกไฟไป